วันนี้เรามาซื้อ เดลิเหมือน เจ บี วันนี้วันหยุดของเรานะคะ เราก็จะมาเดินตลาดต้นไม้กัน มาหาซื้อต้นไม้แบบ เจ บี นั่นก็คือต้นเดหลี แล้วก็ต้นไม้แบบพี่โฮปนะคะ วันอาทิตย์ส่วนใหญ่เราจะมาเดินเล่นแถวแถวคลองสิบห้านะคะ มาเดินเล่นชิลๆบรรยากาศดีมาก เราได้แล้วนะคะ นี่คือเป็นต้นไม้พี่โฮปใบกลมๆเล็กๆ ชื่อว่าต้นขา ชื่อพันธุ์เราไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามันน่ารักมากเลย แล้วแล้วเราก็เจอต้นเดหลีแบบ เจ บี นะคะ เราเลือกเป็นแบบใบเล็กมาเนาะ มันน่ารักดี แอบเอารูปผู้ชายตอนไลฟ์มาแปะไว้นิดนึง ในส่วนที่เราไปซื้อนะคะ มีต้นไม้เล็กๆเยอะมาก ราคาไม่แพง เริ่มต้นตั้งแต่ สิบห้า บาทจนถึงราคา ร้อย บาทขึ้นไปเลยนะคะ เดหลีเราให้นายทั้งสวนเลยนะ เจ บี ขอมโนนิดนึง หลังจากซื้อต้นไม้เสร็จเราจะมีคาเฟ่ลับร้านประจำของเรา ชื่อว่าร้าน Take Off คนน้อยเงียบแล้วก็สงบมาก น่ามาอ่านหนังสือเล่น อันนี้จะเป็นเมนูแล้วก็ราคามีทั้งอาหารและเครื่องดื่มบรรยากาศในร้านน่ารักมาก เราเก็บภาพมาให้ทุกคนดูกันด้วยส่วนตัวเราชอบมุมนี้มาก มันดูสบายตาแล้วก็ดูอบอุ่นมากอันนี้ที่เราสั่งจะเป็นพีชโซดา รสชาติก็กำลังดีไม่หวานมากเกินไป ตรงนี้สามารถมานั่งมองเครื่องบินบินขึ้นได้เลยนะคะ จะกลับแล้ววันอาทิตย์ที่ผ่านไปไวมากเลย แป๊บเดียวก็จะหมดวันแล้ว ที่บอกว่าเป็นคาเฟ่ลับเพราะว่าดูทางเข้าสิ หายากมาก ทางผ่านจะมีเหมือนสนามฝึกขี่ม้าด้วย
มีม้าเปล่า
เรามาบางครั้งก็จะมีคนขี่ม้าให้ดูด้วย เพลินดีเหมือนกัน ใกล้ถึงบ้านแล้วก็มาแวะซื้อเบอร์เกอร์ก่อนกลับ ราคาไม่แพงมาก ชิ้นละ สี่สิบ บาท ถ้าเพิ่มชีสก็ ห้าสิบ บาท อร่อยมาก
แนวตั้งมาแหละ
ต้นคล้ากับต้นเดหลีเราจัดการใส่กระถางเรียบร้อย แล้วก็มาตั้งไว้บนหัวเตียง จะได้นอนฝันถึง jhope กับ เจ บี เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมาแล้วอย่าลืมหาเวลาพักกันบ้างนะคะ